สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องArmchar Officialแล้วนะครับวันนี้เราพามาดูงูครับไม่รู้ว่างูอะไรเหมือนกันครับแม่บอกว่าติดตาข่ายไก่อยู่ครับ ตัวใหญ่นะ
เอาเดินไปจ้ะ ข้างต้นปาล์มมันต้นปาล์มเล็กมา
บางเล็กไหน
ไหนป้ามา
นัว
เออ
อุ้ยนั่นไง โอ้ตัวใหญ่นะแม่ เอ้ยติดไอ้นี่ดีกว่าเลย ตัวอะไรงูอะไรไม่รู้ ติดมา ตัดเลยไหม
ตัดจากหัวนะ
ตัดจากหัวคือ
อย่าตัดหัวงูนะตัดตาข่ายอะ
เนี่ย
จับตาข่ายให้ดีจ้ะ ไหนจับสองมืออย่าไปตัดแบบนั้นนะตาข่ายขาดหมด ให้พอหัวโผล่ได้เนี่ย อย่าตาข่ายขาดหมดตัดแบบนั้น นั่นแหละจับหัวมันนะ
ยังไง
ไม่ออกหรอกไม่ว่าน
เอามากเลย
ตัดที่ตัวมันนะ
นี่ใช่ไหม
ตัดจากหลังมาเลยจากท้ายสุดนู้น
แม่จัดการดิ
อ่ะ นี่
ให้แม่จัดการดีกว่านะครับเพื่อนๆ ผมสั่น
อีกฆ่าคนเห็นไหม
พี่สั่นนะครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนะ แม่ไม่กลัวเลยครับเพื่อนๆดูดีครับงู นี่ถ้ากับเราช่วยชีวิตสัตว์อีกนะครับเพื่อนๆงูอะไรครับเพื่อนๆดูให้หน่อยครับ ผมก็ไม่รู้จักนะครับ
แม่ว่าน่าจะเป็นงูแสงอาทิตย์
แม่ว่างูอะไรนะ
แสงอาทิตย์ไหม
งูแสงอาทิตย์เหรอ
ที่เมื่อวานเจอที่
แต่ว่านี่ไม่มีแผลไม่มีอะไรนะใช่ไหมนะแต่มันปั้มแต่หันมาทางเรานี่ไหม เข้ามาช่วยนะ เข้ามาช่วยนะลูกนะ อย่าเที่ยวแบงกันแม่นะ ทีนี้ก็หลุดแล้วตรงนั้น
เดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ น้องอย่าเข้าไปทางนั้นลาวตา
แม่พูดกับงูนะครับเพื่อนๆตัดหัวมาเลยเนี่ย
เออ
แม่ไม่ยอมครับเพื่อนๆแม่ทำสัตว์ครับจิ้มลงไปเลย
เดี๋ยวตา
แทงเนื้อลงไปเลย
แทงเนื้อมันเจ็บเลยอ่ะ
<laughs> กลัวงูเจ็บก็เพื่อนๆดูครับเริ่มใช้มือจับหางเลยครับเพื่อนๆ แทงลงไปแทงลงไปเลย แทงลงไป ลึกๆ ให้โดนเนื้อมัน
ไปลูกไป
ดูครับดูครับแม่ใช้ไปเลยเพื่อนๆดูครับโอ้ดูครับ
ไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โชคดีนะลูกนะ
อย่ามาติดแล้วนะ
อย่ามาติดลานะดูครับตะข่ายไปแล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้ทำดีไปแล้วครับช่วยสัตว์ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องArmchar Officialด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย